สวัสดีครับ วันนี้ก็จะพามาดู น้ำหมัก ปลาทะเลนะครับ ของทางไร่ได้หมักไว้ประมาณ หนึ่งอาทิตย์แล้วครับ จะวัตถุดิบก็จะใช้เป็นหัวปลาทะเล หัวปลาอินทรีผสมกับ หัวปลาน้ำดอกไม้นะครับ เราก็จะคนไปครับ คน กลิ่นหอมมากเลยครับ ตอนนี้ หัวปลานี่เราก็จะได้มาจากพี่ที่ทำ ร้านลูกชิ้นนะครับ พี่เขาก็ให้เรามา ให้มาเยอะเลยครับ พี่เขาใจดีมาก โครงการก็จะทำไว้หลายๆถังครับ หัวปลานี่เราใส่ ไปครึ่งถังสองร้อยลิตรเลยครับ เพราะว่าปลาหัวปลาเยอะมาก มันก็จะกลายเป็น น้ำหมักปลาสูตรเข้มข้นไปเลย นี่ก็อีกถังหนึ่งครับ หัวปลาสวยเลย จะเห็นจะมีฟองมีแก๊สนะครับ แก๊สนี่ก็เกิดจากการย่อยสลายของเนื้อปลาครับ คนไปเรื่อยๆ คนอย่างนี้ไป ทุกๆอาทิตย์นะครับ จนกว่าหัวปลาจะจมลงไปที่ก้นถัง แล้วก็จะหมักแบบไม่ได้ปิดฝานะครับ